เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
นะครับเขาบอกว่าจากรูป ดี อี เป็นเส้นสัมผัสนะครับ ของวงกลมที่จุด B เนาะแล้วเขาบอกว่ามุมนี้เท่ากับแปดสิบองศามุมนี้เท่ากับหกสิบห้าเนาะเขาอยากรู้นะครับมุม บี เอ ซี เนาะก็คือมุมนี้กับมุม เอ ซี บี นะครับก็คือมุมนี้นะครับเขาอยากรู้สองมุมนี้เนาะ เนี่ยมุมสีแดงกับมุมสีเขียวตัวนี้เนาะที่เขาอยากรู้นะครับ เนาะซึ่งนะครับตัวนี้ ก็ใช้สูตรเดิมนะครับที่พี่เคยสอนไปแล้วนะครับว่าถ้าเรามีวงกลมอยู่วงหนึ่งนะครับ เรามีวงกลมอยู่วงหนึ่งเนาะ นะครับแล้วเรามี เส้นนะครับ เส้นสัมผัสลากผ่านนะครับ แล้วเราก็มีสามเหลี่ยมนะครับ ลักษณะนี้เนาะ นะครับ เราจะได้ว่านะครับมุมนี้นะครับมุมที่คอร์ดทำกับเส้นสัมผัสเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับมุมที่นะครับส่วนโค้งของคอร์ดนั้นนะครับที่อยู่ตรงข้ามเนี่ย สองมุมนี้จะมีขนาดเท่ากันนะครับเนาะ เราก็เลยได้ว่านะครับ มาดูทีละตัวเนาะถ้าเรามองจากด้านนี้นะครับมุมนี้แปดสิบองศานะครับ มันคอร์ดทำกับเส้นสัมผัสตัวนี้นะครับมันก็จะมีค่าเท่ากับนะครับมุมที่อยู่ตรงข้ามคอร์ดมันนะครับหรือก็คือมุมนี้นะครับมุม เอ ซี บี นะครับเนาะ ตรงนี้ก็เลยเท่ากับ แปดสิบองศาด้วยนะครับเนาะ ตรงนี้เท่ากับแปดสิบองศาเนาะ แล้วก็ในทางในทำนองเดียวกันนะครับถ้าเรามอง จากมุมนี้แทนนะครับ ตรงนี้คอร์ดนะครับทำกับเส้นสัมผัสถูกไหม มันก็จะมีค่าเท่ากับมุมนะครับที่อยู่ ตรงข้ามนะครับคอร์ดนั้นเนาะก็เลยเป็นนะครับมุมนี้เท่ากับหกสิบห้าองศาด้วยนะครับเนาะ ก็เลยตอบได้เลยนะครับว่ามุม บี เอ ซี นะครับ บี เอ ซี ก็คือมุมนี้ตอบหกสิบห้าองศานะครับ มุม เอ ซี บี ก็คือมุมนี้นะครับตอบแปดสิบองศาเนาะนะครับ ก็ ความสำคัญของข้อนี้เนี่ยก็คือนะครับเขาอยากให้เรารู้ว่านะครับไอ้สูตรตัวนี้เนี่ยสูตรที่มุมเท่ากันเนี่ย มันให้มุมเท่ากันเนี่ยไม่ใช่แค่ด้านเดียวนะครับอีกด้านหนึ่งมันก็ยังใช้ได้นะครับเนี่ย ด้านนี้ก็ยังเท่ากันนะครับ เนาะ ถ้าให้ดีนะครับเราจำเป็นรูปนี้ไปเลยก็ได้นะครับ รูปลักษณะนี้เนาะว่ามุมสีเขียวนี้เท่ากันนะครับแล้วก็มุมสีแดงตรงนี้เท่ากันเนาะ นะครับ เนี่ย มุมที่ คอร์ดนะครับทำกับเส้นสัมผัสก็มีค่าเท่ากับมุมนะครับที่อยู่ตรงข้าม คอร์ดนั้นนะครับเนี่ยก็เลยเป็น มุมนี้เนาะมีขนาดเท่ากันด้วยนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่ง โอ้นี่ไง เย้ เจอแล้ว กดสิคะ